มีแฟนนะพี่
อ๋อ
พอมีแฟนเราไปเล่นแรงเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ค่อยได้แล้วไง
จริงเหรอ อ่า
ทำไมคุณก้อยเขาคุมพฤติกรรมเราเหรอ
เขาก็ไม่คุมพฤติกรรมหรอกพี่แต่ว่ามันจะมีแบบว่าถ้าเกิดคลิปไหนเล่นแรงเกินอะไรเงี้ยแล้วคนเอาไปลง
เออ
TikTok อ่ะ
อืม
แล้วพอคนดูเยอะใน TikTok อะไรเงี้ยคนส่งมาให้เขาเขาก็ไม่สบายใจไง
อืม
เขาก็ส่งมาให้เราไง
อืม
เราก็รู้แล้วว่าความหมายคืออะไร
เออ
เราก็เลยต้องเบาลงหน่อยครับพี่
แสดงว่าเราคุมพฤติกรรมตัวเองเป็นส่วนมากตอนนี้
ใช่พี่เราก็ต้องคุมพฤติกรรมตัวเอง
<laughs>
ใช่ใช่พี่
แต่กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมกลัวก้อยไหม
ฮะ ไม่ได้กลัวพี่แต่ว่าเกรงใจเขาไง
อืม
ใช่ครับเกรงใจเขาไม่อยากให้เขาแบบว่าเครียดไม่อยากให้เขาแบบว่าดุเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
จริงๆเขาดูบ่อยไหม
เขาไม่ค่อยดุบ่อยพี่นานๆจะมีดุทีนึง 3-4 เดือนจะมีดุสักครั้งนึง
เออ อืม
อะไรเงี้ย
ไม่ถึงขั้น
เราเล่น feel ไหนที่เขาไม่สบายใจ
ครับ
เราเล่น feel ไหนที่เขาแบบไม่
ก็แบบว่าบางคลิปสมมติเราเล่นอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบว่าสมมติมีแบบว่ากอดรุ่นน้องผู้หญิง
เออ
เผลอกอดอะไรเงี้ย TikTok คนดูเยอะแล้วแชร์มาแล้ว
อืม
เขาก็จะไม่สบายใจแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าแบบนี้เขาไม่ชอบเราก็เลิกทำ
อืม อืม
เขาไม่สบายใจเพราะกลัวเราทัวร์
ใช่พี่มีเรื่องเดียวพี่ไม่มีเรื่องอื่นเลย
เขาเคยเอาคืนบ้างปะ
เขาไม่เคยเอาคือถ้าเป็นเขาอุ้ยน้ำลายผมไหลพี่โทษ ถ้าเป็นงานเขาอ่ะผมก็แล้วแต่เขา
<laughs>
อ่า
เออ
ถูกไหมพี่ถ้าเป็นงานเขาเขาเล่นละครเวทีเล่นรายการเขาก็แล้วแต่เขาผมจะพยายามไม่ไปยุ่งเรื่องงานของเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่ยุ่งเรื่องงานเขามันจะไม่คุ้มเรา
เออ อืม อืม
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปยุ่งเขาเดี๋ยวเขาไปยุ่งเรา
อ่า
ไม่คุ้ม
อ่า
นี่ขนาดเราไม่ยุ่งเขาเขายังไม่ยุ่งเราเลย
อ่า
ถ้าเขายุ่งเรื่องของเราก็คือคูณ10ไปอีกที
ใช่พี่เราก็เลยแบบว่าถ้าเขาทำอะไรที่เขาสบายใจก็เราก็ปล่อยเขา
อ่าลอดเดียวไปให้
เออ
แล้วแต่
แต่เหมือนเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เรากำลังเล่นกับผู้หญิงตลอด
นะครับเวิร์กพอยต์นี่
เออ
ใช่ไหมนะครับเวิร์กพอยต์
พี่เอาเองไงพี่เอาเอง
ครับพี่
ใช่ไหมเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เราแบบว่าเล่นกับผู้หญิงตลอดเลยเหมือนมี
อ๋อ ไม่ถ้าเกิดน้องผู้หญิงที่มาออกช่องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโกรธกับพี่เพราะว่าจะมีแบบว่ารุ่นน้องเพื่อนเขาอะไรเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนเขาเป็นอะไรเงี้ยเล่นได้เขาก็จะไม่ว่าตามสบาย
เออ อืม อืมเขาชอบเข้ามาถูกจังหวะพอดีใช่ไหม
ใช่พี่เขาบางทีกลับบ้านไงหลายคนคิดว่าเตรียมว่าแบบว่าเอาก้อยมาอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิงเขาก็จะมีเซนส์อะ
อ่า
ว่าเราถ่ายทำรายการกับผู้หญิงเขาก็จะกลับบ้านไวหน่อย
เออ
ใช่พี่
คือเราไปถ่ายที่บ้านเหรอหรือยังไงนิกกี้
ใช่จ้าพี่จ๋า
อ่าอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ไม่แต่ว่ามีคนอยู่เยอะมันอาจจะไหมพี่
อ่า เออ
มีกองมีอะไรเงี้ยด้านหน้าบ้านขึ้นรถ
เออ
แล้วก็ออกไปข้างนอก
เออ
แค่นั้นเอง
ไม่ได้ส่วนตัวเนาะ
ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้บ้านห้ามเข้าเลยเขาจะมีชั้นเลยว่าชั้น1ชั้น2เข้าได้
เออ อ่า
ถ้าเลยบันได
ไม่ได้แล้ว
บันไดขั้นนี้ไปแล้วห้ามแล้วนะห้ามเข้า
อ่า
มีครับ
มีกฎด้วยเหรอ
มีโซนครับว่าโซนนี้แขกเข้าได้
อ๋อมีโซน อ่า
โซนนี้ทุกคนห้ามเข้าแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใครเป็นคนออกกฎเรื่องโซน
ก็เออ
ถ้าเขาออกกฎหมดทุกอย่าง
<laughs>
ใช่ครับผมก็ได้แต่ได้ครับก้อยไม่เป็นไรครับ
เออ
แต่เรา
เป็นบ้านเราครับแต่ว่าเขาออกกฎครับ
อืมอืม
แต่เราก็ happy เนอะ
แล้วก็ happy นะพี่ถ้าแฟนเรา happy เราก็ happy อยู่แล้ว
ไม่เคยแหกกฎใช่ปะ
ไม่เคยแหกนั่
เออ
นไม่เคยแหกพี่แหกไม่ได้เพราะกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเลย
อ่า
ก้อยเขาติดเต็มบ้านเลยพี่
จริงเหรอ
เออ
ใช่ครับ
กี่ตัวก็วงจรปิดถึงบ้าน
มีทั้งโรงรถมีทั้งบันไดมีทั้งห้องรับแขกมีหมดนะพี่
ไว้ดูโจรหรือดูเราอ่ะ
เออ
เขาอ้างว่าดูหมาพี่ เขาบอกติดว่าดูหมาแต่จริงคงดูผมแหละ
เราเก่งบ้างไหมอ่ะนิก
มัน
ฮะ
กี้เก่งบ้างไหม
มันไม่เก่งหรอกพี่มันก็มีความสุขอะ
เออ
ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดพี่มีแฟนแล้วก็ เขามีความสุขอะขออย่างเดียวเถอะขอให้เขามีความสุขแล้วก็มีความสุข
เออ
อย่าให้เขาเครียดอะ
เออ
ถ้าเขาเครียดเดี๋ยวเราก็จะเครียดตามไง
มีหลบมุมกล้องวงจรบ้างปะ
มี
เออ
พยายามแบบว่าทำปลั๊กหลุดมีบ้าง พยายามเอาผ้าไปคลุมอะไรเงี้ยมีบ้างมุกนะนี่มุกนะ
เออบัว
ก็คือเขาเป็นคนซื้อมาหมดเลยกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ย
เงินผม
เงินผมด้วย
เขาสั่งมาผมก็
แต่ว่าเขาออเดอร์
แต่
มีหน้าที่จ่ายตังค์
เออ
นับไหมว่ามีกล้องทั้งหมดกี่ตัวที่บ้าน
ที่นับได้3 ตัวแต่ว่าเหมือนมีอีกแต่เขาไม่บอก
มีกล้องซ่อนด้วย
เออ
มีในตุ๊กตาดูดี
น่าจะมีแต่ผมไม่รู้แต่เขาสั่งมาเพิ่มแล้วตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ในบ้านเลยรถทุกคันเขาติดกล้องหมดแล้ว
เอออันนี้เราถึงขั้นเข้าสมาคมคนกลัวแฟนไหมคะ
เราก็ไม่ได้กลัวพี่แต่เราเกรงใจไง
เออ
ใจเออ
เรียกว่าสมาคมคนรักแฟนดีกว่า
เออ โอ้
อยู่กับพี่
แต่
เออ
รักแฟนคนรักแฟน
อ่า
ใช่พี่
แล้วเขาหึงไหมเขาขี้หึงไหม
เขาไม่ค่อยขี้หึงเลยครับพี่นานๆดี ตั้งแต่คบมาเคยมีแอบเช็คมือถือทีเดียวมั้ง
อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยเช็คเลย
ไม่เช็คผ่านในมือถือแค่ผ่านกล้อง
อะไรนะครับพี่
เช็คผ่านกล้องแทน
เช็คผ่านกล้องสบายใจแล้วแต่ว่าในมือถือเคยเช็คทีเดียวเองพี่เขาไม่ค่อยหึง
เช็คก็ไม่เจออะไรเลย
แล้วเจอไหม
ไม่เจอโชคดีไงเพราะโชคดีตั้งแต่คบเขาเนี่ยไม่เคยนอกใจไง
อ่า
ไม่เคยนอกลู่นอกทางนะครับช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับ
เออ
คบก้อยไม่เคยนอกใจช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับ
เออพาดหัวเขาให้เลย
เดี๋ยวคนก็ไม่เชื่ออีก
เออ อ่าด้วย และกี่ปีแล้ว
2 ปีกว่าแล้วครับพี่ครับ
แต่ด้วยความที่เรากับก้อยนี่แบบว่าเหมือนชีวิตติดกันตลอดเวลา
ครับพี่
หลายคนมองว่าเอ้ยเราอยู่กันก่อนแต่งหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านิกกี้
มันจริงๆมันก็เป็นกันหมดนะพี่
อืม
อ่า
ใช่ไหมพี่มีแฟนพี่ก็อยู่กับแฟนแต่ฮะ
ไม่มี ไม่มี
ไหนเปิดเดี๋ยวช่วยเปิดจมูกหน่อยจมูกหน่อย นักข่าวคนนี้ชอบทำจมูก
มี
เจอกี่ครั้งหน้าไม่เคยเหมือนกันเลย
อ่า
ยี่กี้เยี่ยว่ะ
ไม่เพราะว่าไม่ใช่สมัยนี้วัยรุ่นถูกป่ะล่ะพี่
อ่า
ก็อยู่กันก่อนน่ะถูกป่ะอยู่ได้เอาบางคนไม่เคยอยู่ด้วยกันน่ะ
อ่า
แต่พอมาแต่งงานน่ะพอมาอยู่ด้วยกันอยู่กันไม่ได้นะ
อืม
เออ
ถูกไหมพี่มันก็ต้องฝึกก่อนไง
แต่นี่คือเราไม่ปฏิเสธว่าการที่คนหลายคนมองว่าเราอยู่
มันไม่รู้จะปฏิเสธไม่รู้จะโกหกทำไมอ่ะ
อืม อ่า
อืม
มันก็ไม่ได้โกหกอ่ะ
อ่า
ใช่พี่
อ่า
ก้อยเขาก็โอเคเขา
อืม
open
ครับพี่ครับ
หมายถึงว่าพอได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเป็นยังไง
เออลองใช้ชีวิตคู่กัน
มันก็มีความสุขพี่มันก็เป็นความสุขอีกแบบอะ
เข้ากันได้หรือว่ามีอันไหนที่จะต้องแบบ
อะไรนะครับพี่
มีอะไรต้องปรับกันอีกไหม
มีอะไรต้องปรับ
ถ้าสำหรับเขาไม่มีอะไรต้องปรับเลยพี่
อืม
อืม
เขาก็ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าผมต้องปรับอาจจะเป็นแบบผมชอบทำแบบไอ้พวกแบบเลอะมั้งบ้านรกมั้ง
อืม
เออเออ
ใช่พี่ ไม่ชอบล้างจานอะไรเงี้ยใช่ครับ
เขาบ่นไหมเขาบ่นไหม
ไม่บ่นเลยพี่น่ารักครับแฟนผมน่ารักไม่ค่อยบ่น
อืม อย่าง
เขา ถ้าเขาว่างเขาก็ทำให้แต่ว่าจริงๆจะมีแม่บ้านพี่
อืม
มีแม่บ้านมาช่วยทำ
เออ
ความแม่สีเรือนในตัวก้อยมีกี่
เยอะไหม
แม่สีเรือนก้อยไม่ทำอาหารผมทำให้พี่
มีเยอะปะ โอ
อ๋
้
อ
ใช่ครับก้อยเขาเป็นผู้หญิงชอบทำงานครับ
อืม
7 โมงเช้าจะตื่นมาละทุกวันนะตื่นมาอ่านหนังสือตื่นมาทำงานเขาจะเป็นคนขยันแต่ถ้าทำอาหารก็คือผมครับผมคนทำให้ครับ
อืม อืมแต่ก้อยเป็นคนล้าง
ก้อยเป็นคนละใช่สลับกันครับ
อ่ะไม่ก็ไม่ซีเรียสเนาะ
ก็ โอเคนะไม่ซีเรียสกับการ
เออ
ที่คุณมองภาพเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ไม่ซีเรียสพี่แต่ไปสมัยนี้มันก็เป็นกันเกือบหมดแล้วล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดใครแยกกันก็เรื่องของเขาแล้วกัน
เออ
อืมแล้วอยากแต่งยังจริงๆอ่ะ
ใช่พี่
เอาอยากแต่งยังของเราอ่ะ
รออีกแป๊บนึงพี่รอผ่อนบ้านหมดก่อนพี่
กี่ปีอะกี่ปี
รอ สัก 35อะไรเงี้ย34
ใกล้ยัง
35
อ่าตอนนี้เท่าไหร่อายุเราเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ 32แล้วครับ
อ๋ออีก2-3 ปี
2-3 ปีใช่ครับพี่
อีก3 ปีคือบ้านผ่อนหมดแน่นอน
อ๋อ
ใช่ครับพี่ขอผ่อนบ้านขอไม่มีภาระก่อน
อืม
อืม
นิกกี้แต่มันมีแฟนคลับก้อยบางส่วนเขาบอกว่าเราไม่เหมาะกับก้อยนะ
ก็เรื่องของเขาพี่
เออ
ถูกปะล่ะ
เออ
ก็เรื่องของแม่งนี่
เออจริง
เออ
นี่เป็นไงผมไม่สนอยู่แล้ว
จริงเออ เรารู้ว่าสองคนเนอะ
อะไรนะ
เรารู้ว่าสองคน
อะไรนะฮะ
เรารู้กันสองคน
มันรู้กันสองคนนะคนอื่นช่างแม่งผมไม่ค่อยสนหรอก
เออเนาะ
เออจริง
เอาเราเป็นหลักไว้ก่อน
มาเถอะชีวิตจริงไม่มีไง
เออ เออ
เออ
เก่งกันในโซเชียล
จริง เออ
เออ
ใช่พี่
เรา limit ความสุขของเราเป็นหลักดีกว่า
ใช่พี่ผมมีความสุขพี่ชีวิตผม
เออ
เออ
happy ครับ
แต่ก่อนหน้านี้คนก็ลุ้นว่าทริปมันดิฟเราจะคุกเข่าขอก้อยแต่งงาน
ขอแต่งงาน
ยังครับพี่ยังครับ
เออ
ยังครับ รอก่อนครับพี่
เออ
อืม
อะไรครับพี่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คนบ้านหมด แน่นอน